สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็มาเร็วหน่อยนะพอดีช่วงค่ำจะมีธุระนะครับก็เลย มาทำ ตัววิดีโอนะอัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้ก่อนนะครับ ก็วันนี้เองเนี่ยค่า Fear and Greed Index นะก็อยู่ที่เลเวลกลับมาที่ Extreme Fear อีกครั้งนะครับตัว Bitcoin เองเมื่อจริงๆเมื่อเช้าก็ย่อต่ำลงมาที่ประมาณ 38,000นะแต่ตอนนี้กลับขึ้นมาที่ประมาณ 39,000นะหลายตัวก็ย่อต่ำลงมานะวันนี้นะครับก็มีตัว LUNA นะที่วันนี้อยากจะมาพูดถึงกันหน่อยนะครับว่า ตัวปัจจุบันเนี่ย LUNA ที่กำลังราคาวิ่งขึ้นอยู่เนี่ยจริงๆเมื่อวานนะก็เพิ่งจะทำ all time high กลับไปที่ all time high เดิมนะประมาณ103เหรียญนะว่าในช่วงแบบนี้เราควรจะขายดีไหมนะเดี๋ยวผมจะลองมาแสดงความคิดเห็นตรงนี้กันหน่อยนะครับแล้วก็จริงๆหลายคอยเทียบจากเมื่อวานก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะตัว Bitcoin ก็ย่อต่ำลงมานะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะตัว Bitcoin ถึง ย่อต่ำลงมาในวันนี้นะ ซึ่งถ้าเราจะดูตัวราคา Bitcoin นะจริงๆก็เรียกว่าอยู่ในเทรด Channel ตรงนี้นะครับที่ ขีดเส้น Up Trend แล้วก็ Down Trend ตรงนี้พอแตะตรงนี้ก็วิ่งกลับขึ้นไปนะจริงๆถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยก็อาจจะเห็นการ เบรกนะทะลุไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับในช่วงประมาณกลางๆเดือนเมษายนนะถ้ายังเทรดที่ Channel ตรงนี้อยู่นะหรือว่าถ้าดูตัว indicator RSI ประกอบเนี่ยก็อาจจะเป็นประมาณช่วงต้นเดือนเมษายนนะในช่วง time frame ระยะสั้นนะส่วนระยะยาวนั้นผมคิดว่า Bitcoin ยังไงก็ยังมีอนาคตแล้วก็ยังมีโอกาสเติบโตไปได้อีกสูงนะอย่างทุกครั้งที่ผมเคย ให้เหตุผลไปนะในหลายๆคลิปนะตัวค่า inflation เองเนี่ยก็มีการประกาศออกมาแล้วใน inflation ในเดือน กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ทะลุเกือบ 8% เลยนะ 7.9% เยอะที่สุดในรอบ 40 ปีที่ผ่านมานะอัตราเงินเฟ้อที่สหรัฐอเมริกานะ แล้วก็จริงๆเดี๋ยว วันที่ 15 16 เนี่ยก็จะมีการประชุมของเฟดนะว่าจากการเพิ่มขึ้นของ inflation ตรงนี้เนี่ยประมาณ 8% เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มดอกเบี้ยเท่าไหร่นะแต่ว่าก็น่าจะเป็น น่าจะพอเดาได้นะว่าจะคงจะประมาณ 0.25 0.25 อย่างที่เจอโรมพาวเคยพูดมานะแล้วก็ผมคิดว่าอีกเหตุผลหนึ่งนะที่วันนี้ทำให้ ราคา Bitcoin ย่อต่ำลงเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าทางเจเน็ตเยเลนนะรัฐมนตรี กระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกานะก็เรียกว่าพอมีข่าวตัว inflation ออกมา 7.9% เนี่ย เยเลนก็ออกมาพูดทันทีเลยนะว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่ยากนะสำหรับคนอเมริกันนะครับแล้วก็ของต่างๆก็น่าจะแพงขึ้นนะก็เป็น FUD อีกตัวหนึ่งนะที่มาทำให้ตลาดย่อต่ำลงมาเลยนะหลังจากที่ทางเจเนตเยเลนเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นไม่ว่าไม่ใช่แค่ตลาดคริปโตนะทั้งดัชนีดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ นะก็ย่อต่ำลงมาเลยนะก็ ไม่แน่ใจว่าโจโรมพาวจะ โทรไปหาเจเน็ตเยเลนให้เงียบๆอยู่ให้เงียบๆหรือเปล่านะเพราะว่าเรื่อง inflation นะเรื่องการจัดการ inflation นั้นเป็นหน้าที่ของโจโรมพาวนะไม่ใช่ทางเจเน็ตเยเลนแต่ว่าก็ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็คงเป็นผลกระทบนิดหน่อยนะกับตลาดนะทำให้ ตัว Bitcoin ร่วงลงมานะเมื่อเช้าอยู่ที่ประมาณ 38,000 นะ 38,000 นะ แต่ถึงแม้ Bitcoin จะร่วงลงมานะ inflation จะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 8% นะแต่ตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ย deflation ตลอดนะเงินเฟ้อเนี่ยเฟ้อของ Bitcoin เนี่ยลดลงตลอดนะถ้าเทียบกับตัวดอลลาร์นะจะสังเกตว่าเส้นสีส้มเนี่ยก็เป็นช่วง halving นะจำนวน Bitcoin ที่ออกมานะที่ mine ออกมาในแต่ละวันนะ ก็จะสังเกตว่าตั้งแต่ halving ตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมานะราคาตัวจำนวน Bitcoin ที่ออกมาพอลดลงก็ลดลงมาเรื่อยๆนะแล้วก็ halving อีกทีนะประมาณปี 2016 นะก็จำนวน Bitcoin นะที่ mine ออกมาก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ปัจจุบัน halving ล่าสุดก็คือประมาณช่วงกลางปี 2020 นะจำนวน Bitcoin ก็ย่อต่ำลงมาปัจจุบันเนี่ยมี Bitcoin ออกมาต่อวันน่าจะประมาณ 900 Bitcoin ต่อวันนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย miner เองก็ไม่เหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะก็ miner ส่วนใหญ่ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ตลาดหุ้นแล้วนะไม่ได้ขาย Bitcoin ออกมา เป็นทุนที่จะมาเพิ่มการ operation หรือว่าการผลิตตัวการขุด Bitcoin เหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะเพราะสามารถระดมทุนจากแหล่งอื่นๆได้นะเพราะว่าเข้าไปสู่ตลาดหุ้นแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยจำนวน Bitcoin ก็จะย่อต่ำลงไปเรื่อยๆนะไม่ว่าจะอยู่ใน Exchange โดยเฉพาะที่อยู่ใน Exchange นะซึ่งถ้าเราจะมาดูนะข้อมูล on chain เนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลตัว reserve ของ Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange ตัว Coinbase นะเส้นสีส้มเนี่ยจะสังเกตว่าจำนวน Bitcoin ที่ไหลออกจากตัว Coinbase เนี่ยย่อต่ำลงเรื่อยๆนะถึงแม้ราคา Bitcoin จะ sideway ดูน่าเบื่อน่าเบื่อแล้วถึงแม้จะย่ออยู่ด้วยซ้ำนะแต่ว่าจำนวน Bitcoin นั้นย่อต่ำลงเรื่อยๆนะในตัว Exchange นะดังนั้น Reserve ของ Bitcoin จำนวน Bitcoin ย่อต่ำลงเรื่อยๆนะทำให้ ถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ เกิด supply shock แล้วก็ผมคิดว่านั่นจะทำให้ดันราคาของตัว Bitcoin เพิ่มมากขึ้นได้นะ นั่นก็เป็นตัว Bitcoin นะภาพรวมตลาดแล้วก็ตัว Bitcoin นะที่อยากจะมาอัปเดตวันนี้นะดูอีกตัวหนึ่งนะก็คือตัว LUNA นะตัว LUNA เองนะเคยทำ all time high ไว้ที่น่าจะประมาณ103 105นะประมาณ105เหรียญนะแล้วก็ ในรอบวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งกลับขึ้นไปแตะนะแตะ all time high เดิมนะแต่ก็ยังไม่สามารถทะลุตรงนี้ไปได้นะ อาจจะมีคำถามว่า ควรจะขายตัว LUNA ไหมหรือว่าจะรอให้มันขึ้นไปเยอะกว่านี้ก่อนนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราได้กำไรนะแล้วก็ ถ้าเราได้กำไรแล้วก็เราต้องการเก็บเป็นตัว stable coin เนี่ย ผมคิดว่าการขาย นั้นไม่ใช่เรื่องที่ เป็นเรื่องที่ดีนะผมคิดว่าการขายเป็นเรื่องที่ดีนะทุกครั้งที่ ตัว coin ต่างๆมันทำ all time high กลับไปสู่ all time high เดิมหรือทำ all time high ใหม่เนี่ยการขายออกเอากำไรเก็บกำไรของเรามาเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ผิดเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่า จาก การ adoption ต่างๆนะการเกิดการ adoption ต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะของตัว UST นะครับเส้นทางที่ทาง LUNA แล้วก็ UST เดินอยู่ตอนนี้ ทำจากข้อมูลตรงนี้ผมคิดว่าตัว LUNA เนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้สูงกว่านี้อีกเยอะนะขึ้นไปได้สูงกว่านี้อีกเยอะนะแล้วก็ เช่นถ้าเราจะมาดูตัวTerra นะเขามี bridge นะเขามี bridge นะที่จะ ส่งตัว UST แล้วก็ตัว LUNA เนี่ยไปที่ตัว chain อื่นๆไม่ว่าจะเป็นตัว Ethereum นะตัว Binance Smart Chain ตัว Harmony Osmosis นะตัว Secret อะไรพวกนี้ ซึ่งสาเหตุที่ต้องส่งไป chain อื่นๆนั่นก็เป็นเพราะว่าตัว UST เนี่ยมีการยอมรับที่สามารถที่จะใช้ในตัว DeFi หรือว่าตัว DEX ใน chain อื่นๆได้ด้วยนะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมคิดว่า มันจะทำให้การ adoption การใช้ตัว stablecoin นะของตัว Terra ตัว UST เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ มีโอกาสที่จะดันให้ตัว LUNA เนี่ยเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะแล้วก็ถ้าเราจะมาดูใน Twitter ของตัว Terra UST เนี่ยจะสังเกตว่าเขา มีการเป็น partner นะกับ payment solution ต่างๆแล้วก็ตัว D exchange ต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะยกตัวอย่างนะอย่างเช่นตัว Apple เนี่ยนะก็เป็น partner กับตัว Terra ด้วยก็จะ add ตัว UST เนี่ยเข้าไปด้วยนะหรือว่า exchange ตัวอื่นๆอย่าง Equilibrium นะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น DEX ตัวหนึ่งที่รันบนตัว Fantom นะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเพิ่มตัว stablecoin ตัว UST เนี่ยเข้าไปในแพลตฟอร์มของเขานะ ได้หลายตัวนะอย่างตัว Venus เองเนี่ยก็เพิ่มตัวทั้งตัว UST แล้วก็ตัว LUNA เนี่ยเข้าไปใน Exchange ของเขานะ ดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าการ adoption นะ การใช้ stablecoin ของตัว UST เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะหลาย หลายไม่ว่าจะเป็น Centralized Exchange แล้วก็ Decentralized Exchange เนี่ยเซตตัว stablecoin UST เนี่ยเป็น default ไปแล้วนะดังนั้นผมคิดว่านี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะที่จะดันให้ตัว US ตัว LUNA นั้น เพิ่มมากราคาเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็การใช้ตัว UST นั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ แล้วก็ตัว payment solution นะอย่าง Astar นะก็ เพิ่มนะตัว UST เนี่ยเข้าไปใน hook up กับตัว credit card แล้วก็ debit card ของเขานะดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้ตัว UST เนี่ยผ่าน ตัวการ์ดตัวนี้ได้โดยตรงเลยนะสามารถที่จะซื้อของโดยที่ไม่ต้อง convert จากตัว UST ไปเป็นเงิน USD เงิน fiat นะสามารถใช้ UST เนี่ยผ่านการ์ดตรงนี้ซื้อของได้เลยนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาจะเปิดใช้ที่ UK นะที่สห ราชอาณาจักรนะแล้วก็ยุโรปก่อนนะที่อังกฤษแล้วก็ยุโรปก่อนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ทาง DeFi เทคโนโลยีนะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น ตัวกองทุนน่าจะเป็นบริษัทจัดการการลงทุนบริษัทหนึ่งนะที่ปัจจุบันเนี่ย มีสินทรัพย์ที่ manage อยู่เนี่ยประมาณ 1 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยก็ได้เพิ่ม product ตัว Terra ETP นะเข้าไปใน product การเทรดของเขาด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่ถ้าเราดูสิ่งต่างๆที่ว่ามาเนี่ย ทำให้ผมเชื่อได้ว่าตัว UST จะมีการเพิ่มการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็การที่มีการเพิ่มใช้งานมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะ ทำให้ตัว LUNA ถูก burn มากขึ้นนะ supply ลดลงก็จะดันตัว LUNA เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็ในระหว่างทางนะโดยภาพรวม Macro Economic เนี่ยก็ อาจจะมีการ ย่อต่ำขึ้นลงบ้างนะแต่ผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ยตัว LUNA เนี่ยก็น่าจะขึ้นไปได้มากกว่า all time high เดิมที่อยู่ที่ประมาณ 103ประมาณ 103 ถึง 105 เหรียญตรงนี้นะครับ ดังนั้น ถ้าจะถามว่าขาย LUNA ดีไหมนะผมคิดว่าถ้าเกิดเราได้กำไรนะการขายออกก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะนี่เป็นเรื่องที่ดีนะการ take profit นั้นเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะแต่ถ้าใครสามารถที่จะรอได้รับความเสี่ยงแล้วความผันผวนที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่า ก็ถือยาวต่อก็ได้นะ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์ก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะเป็นข้อมูลที่ผมไป research มาแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วลองตัดสินใจกันดูนะ แล้ววันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะ แล้ววันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ